อาหารค่อยๆทยอยมาแล้วนะ น่ากินมากๆเลย เข้าเฝ้าพระอินทร์ไปเรียบร้อย ตอนนี้ก็มีเรื่องน่าตื่นเต้นเกิดขึ้นนะคะ จะไหวไหม จะได้ไปตัดขนไหมเนี่ย
Family B Journey.
สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับ Family B Journey กับตัวละครลับด้านหลังหมามานี่เลย พี่ตัวทาง <laughs> มาแพ็คคู่กับอีบี วันนี้นะคะหมามาจะพาบิวบอยกับพี่ถังไปเที่ยวนอกสถานที่พร้อมกับพาพี่ถังไปตัดขนด้วยนะคะ ต้องบอกก่อนว่าพี่ถังเนี่ยเป็นพันธุ์ยอร์กเชียร์นะคะ ใช่ไหมหนูเป็นยอร์กปะเนี่ย พี่ถังเป็นพันธุ์ยอร์กเชียร์เนาะ แล้วก็ เอ๊ะ แล้วก็นะคะ วันนี้คาเฟ่ที่หมาจะพาไปเนี่ยเป็นคาเฟ่ใจกลางเมืองเลยนะคะ อยู่ย่านสาทรซอย สิบเอ็ด ซึ่งเขารับสุนัขเข้าทุกโซนของเขาเลยหมาเนี่ยตื่นเต้นมากๆ เพราะว่าอยากจะบอกว่าหายากมากที่จะรับสุนัขเข้าโซน indoor เนาะ เพราะพอเรามีเด็กเล็กไม่อยากเจออากาศร้อนมากเนาะ ถ้าเกิดเป็นเมื่อก่อนเนี่ยก็คือสู้ตายค่ะ โอเค เดี๋ยวจะพาไปรีวิวนะคะ ว่าที่นั่นนะอาหารอะไรอร่อยบ้าง แล้วก็มีเครื่องดื่ม signature อะไรบ้างนะคะ ยังไงเดี๋ยวไปติดตามกันเลยค่ะ บิวบอร์ด ไปเที่ยวอีกแล้ว โอเคค่ะ เรามาถึง The Yard Restaurant กับ GroundCoffee แล้วเรียบร้อยนะคะ กำลังจะเดินเข้าไปเลย ซึ่งบิลบอร์ดกับตัวถังเข้าไปเรียบร้อยแล้ว โอ้ยร้านน่ารักมากๆเลย มีเมนูน้องหมาให้ด้วยนะคะ เมนูที่นี่เยอะมากๆเลยอ่ะ นี่ เมนูเยอะมาก สั่งไปเยอะมากเหมือนกัน น่ากินมาก โหลน่ากินมาก ว่าไงครับ อุ้ยเขามีที่ให้น้องหมาด้วยนะกับน้ำ ดูแบบใส่ใจสุดๆ แต่ว่าน้องหมาเราครับ ตัวทาง น้องหมาเราติดป่าป๊า พี่วัด พี่วัดหามันถ่ายกับหมาหน่อย โอเคค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ร้านแล้วเนาะ บรรยากาศดีมากๆเลย การต้อนรับน้องหมากับเบบีก็ดีมากๆ มีโต๊ะให้ตัวถังด้วยแต่ว่าตัวถังไม่ได้นั่งเนาะ ตัวถังนั่งตรงนี้ เราก็สั่งไปเยอะมากๆแล้วนะคะ เดี๋ยวจะรอดูละกันว่าหน้าตาอาหารจะน่าทานแค่ไหนเนาะ รัง
มันเห็นอะไรที่ดีกว่า
ดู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 พี่เขาที่ให้ จระเข้ อาหารค่อยๆทยอยมาแล้วนะ น่ากินมากๆเลย โอ้ยคนนี้ดูยังไม่อิ่มอ่ะ จานเมื่อกี้หายแวบไป คนนี้เป็นอะไรครับ
นี่นะคะจะเป็นริซอตโต้ หมึกดำนะคะ เป็นซีฟู้ดค่ะ จะเห็นว่าทุกคนก็คือหิวมากนะคะ ก็เลยมีบางส่วนที่กินไปแล้ว แล้วก็อีกอันนึงที่ recommend นะคะ เดี๋ยวจะ insert รูปมาให้ เดี๋ยว insert รูปมาให้อีกทีนะคะ อันนี้ก็คือกินไปแล้วเป็นเป็นเส้นสดนะคะ ที่เป็นแบบไส้กรอกอิตาเลียนทัฟเฟิล อร่อยมากๆ เส้นทำจากผักโขมนะคะ
บิวบอดก็กินนะ ดูสิ บิวบอดกินอะไรบิวบอดกินเมลอน รีวิวอร่อยไหมร้านนี้อร่อย อร่อยมากเลยครับ จริงๆวันนี้ ไม่ได้คิดว่ากินเยอะขนาดนี้เลยนะ ไหวไหมพิว เป็นไรครับ ติดคอเหรอเจอสาวอะฮะ โอ้ไม่ไหว โอ้โห ดูมัน พี่เขาไม่ต้องทำงานแล้ว พี่ตัวถังอร่อยไหม สนุกไหม วันของพี่ตัวถังนะ เรากลับขึ้นมาบนรถกันเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ข้างล่างร้อนมากๆเลย จริงๆคิดว่าถ้านั่งข้างนอกเนี่ยต้องขิดแน่ๆ ทั้งหมาทั้งคน บรรยากาศร้านดีมากเลย พนักงาน friendly สุดๆนะคะ วันนี้เรามาวันเสาร์เนาะ แต่ว่าคนไม่ค่อยเยอะที่เราจองไว้ในประมาณบ่ายโมงครึ่ง บิลบอร์ดก็เล่นกับพี่พนักงานสนุกสุดๆไปเลย ที่ร้านนะคะ petfriendly มากๆเลย คือเขามีโต๊ะสำหรับน้องหมาด้วยนะ ให้น้องหมานั่งประจำที่เลย แล้วก็น้องหมาก็คือ enjoy มากๆค่ะ ตัวถังก็คือกิน ขนมตัวถังไปเนี่ย โอ้โห หมดชาม น้ำเย็นบริการน้องหมาด้วยขอดูหน้าตัวถังหน่อย ตอนนี้หมดแรงเรียบร้อยแล้ว โอ้ เดี๋ยวเราจะพาตัวถังไปตัดขนกันต่อนะคะ รสชาติอาหารเนี่ยมาม่ารู้สึกว่าอยากจะให้แบบสี่เต็มห้าหรือ สี่จุดห้า เต็มห้าเลยนะ รสชาติอร่อย ลองสั่งมาหลายๆเมนูก็ ใช้ได้เนาะ ยิ่งตัวที่เป็นพาสต้าเส้นสดที่เขาเป็นเส้นทำเองอะอร่อยมากๆเลยนะ ตอนนี้ก็มีเรื่องน่าตื่นเต้นเกิดขึ้นนะคะ กับภารกิจที่สองของเรา ที่จะต้องพาตัวถังไปตัดขน ดู traffic ตอนนี้ของเรา Google Map บอกว่า สิบ นาทีป๊าป๊าคิดว่ากี่นาที ครึ่งชั่วโมง เรานัดตัดขนไว้ สี่โมงเย็นนะคะ ตอนนี้ก็คือบ่ายสามสี่สิบหกนาทีนะ โดยที่ เต้าอ้วนบิลบอร์ดเข้าเฝ้าพระอินทร์ไปเรียบร้อย ตัวทาง จะไหวไหม จะได้ไปตัดขนไหมเนี่ย challenge มากครับ แต่เราก็คือมาทันตอนนี้ก็บ่ายสามห้าสิบเจ็ดบ่ายสามห้าสิบแปด เรามาทันนะคะ ระหว่างที่รอตัวทาง พี่บิว
เฮ้ย
รอมาชั่วโมงหนึ่งแล้วเป็นไงบ้างครับ
อยากกลับบ้านครับ
ไม่ไหวแล้วเหรอ โอ้ดูหน้าดูหน้าดูหน้าแต่เดี๋ยวพี่ถังจะเสร็จละ เดี๋ยวไปรับพี่ถังกันนะ
บ๊ายบาย
กำลังจะไปรับพี่ถังแล้วนะคะ ไป คนหล่อของเรา ทาดา ทาดา เร เราได้ตัวทางตัวใหม่กลับมาแล้ว Next stop ก็คือ บ้านอาม่าอากงนะ คนนี้ก็คือถอดชุดเรียบร้อยแล้วพี่บอดครับ bye bye กล้องก่อนเร็ว วันนี้บิลบอร์ดเหนื่อยแล้วนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ bye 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 อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe สั่นกระดิ่งให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย
Family B Journey.